สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันกับห้องเรียนออนไลน์ By คุณครูผ่อง ในหน่วยการเรียนรู้สร้างฝันนักคิดค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยสร้างฝันนักคิด สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่ง เรียนรู้เรื่องจำนวน หนึ่งถึงสิบ สอง การวัดเปรียบเทียบสิ่งของสามสิ่ง สาม รูปเรขาคณิต สี่ พีชคณิต ห้า ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องจำนวน หนึ่งถึงสิบ นะคะ จำนวนคือปริมาณทางคณิตศาสตร์ที่ผ่านการเรียนรู้เรื่องจำนวนเชิงอันดับ หนึ่งถึงสิบ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่เปิดโอกาสให้เด็กได้กระทำด้วยตัวเอง ผ่านการเล่น การได้สัมผัส ได้กระทำจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว สามารถบอกและเขียนตัวเลขเพื่อแสดงจำนวนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลง หนึ่งถึงสิบ พร้อมกันเลยค่ะ
หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับให้ครบทั้งสิบ
ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการวัด เปรียบเทียบสิ่งของสามสิ่งกันค่ะ การวัด การเปรียบเทียบ คือการใช้วัดสิ่งของต่างๆรอบตัวเรา มีลักษณะแตกต่างกัน ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบสิ่งของต่างๆตามขนาด จำนวน น้ำหนัก ปริมาณ ได้จากการชั่ง ตวง วัด หรือการคาดคะเนนั่นเองค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างนะคะ ค่าของเงิน เงินเหรียญที่เราไว้ใช้สำหรับซื้อสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ เหรียญสิบบาท มีค่าเท่ากับสิบบาท เหรียญห้าบาท มีค่าเท่ากับห้าบาท เหรียญหนึ่งบาท มีค่าเท่ากับหนึ่งบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ก็มีค่าเท่ากับห้าสิบสตางค์ค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็มีค่าเท่ากับยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นมูลค่าของธนบัตรค่ะ แบงค์สีเทานะคะก็มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งพัน บาทค่ะ แบงค์สีม่วงก็จะมีมูลค่าเท่ากับ ห้าร้อย บาทค่ะ แบงค์สีแดงก็จะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท แบงค์สีฟ้าจะมีมูลค่าเท่ากับ ห้าสิบ บาท แบงค์สีเขียวจะมีมูลค่าเท่ากับ ยี่สิบ บาท แบงค์สีขาวหรือสีเทาอ่อนๆ ก็จะมีมูลค่าเท่ากับ สิบบาทนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ รูปทรงเรขาคณิตคือ รูปปิดที่มีลักษณะและชื่อต่างกัน เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือวงรี ซึ่งจะดูได้จากเส้นขอบของรูป รูปทรงเรขาคณิตนะคะ เป็นรูปที่ประกอบด้วยจุด เส้นตรง เส้นโค้งต่างๆ และถ้าอยู่ในระนาบเดียวกัน เราก็จะเรียกว่ารูประนาบค่ะ แต่ถ้าหากเป็นรูปทรงที่มีความหนา ความลึก ความสูง เราจะเรียกว่ารูปทรงสามมิตินั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงสองมิติค่ะ รูปทรงสองมิตินะคะ ก็คือ รูปปิดที่แบนราบประกอบด้วยด้านและมุม สามารถหาพื้นที่ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างนะคะ รูปทรงเรขาคณิตสองมิติ รูปทรงแรก รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมจะมีสามด้านสามมุม เหมือนดังในรูปเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมก็จะมีทั้งหมดสี่ด้านแล้วก็มีสี่มุมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็รูปทรงห้าเหลี่ยมค่ะ รูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะก็จะมีทั้งหมดห้าด้านห้ามุม ต่อไปนะคะก็รูปทรงหกเหลี่ยมค่ะ รูปทรงหกเหลี่ยมนะคะก็จะมีทั้งหมดหกด้านแล้วก็หกมุมนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็จะมีรูปทรงเจ็ดเหลี่ยมนะคะ รูปทรงเจ็ดเหลี่ยมก็จะมีทั้งหมดเจ็ดด้านแล้วก็เจ็ดมุมค่ะ แล้วก็จะมีรูปทรงแปดเหลี่ยมนะคะ รูปทรงแปดเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีทั้งหมดแปดด้านแล้วก็แปดมุมนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปทรงวงกลมค่ะ รูปทรงวงกลมนะคะ จะมีรูปโค้งมน ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีมุม มีเส้นล้อมรอบ ที่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันตลอดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีรูปสองมิติอื่นๆอีก เยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่เป็นรูปทรงวงกลมกันค่ะ รูปแรกนะคะ ส้มค่ะ โดนัท ลูกฟุตบอล นาฬิกา แล้วก็ล้อรถยนต์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมกันค่ะ รูปทรงแรกนะคะคือแซนด์วิช ห่วงสวมหลัก หมวกปาร์ตี้ แล้วก็กรวยไอศครีมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาลองสังเกตสิ่งของที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ได้แก่ บล็อกตัวต่อค่ะ กล่อง แล้วก็กล่องของขวัญนั่นเองค่ะ นะคะ สิ่งของที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้แก่ ธงชาติ ทีวี ประตู กระเป๋า สมุดหนังสือค่ะ ต่อไปนะคะ พีชคณิต พีชคณิตคือแบบรูปของรูปที่มีรูปร่างขนาดสีที่สัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง สามารถต่อแบบรูปที่กำหนดและสร้างเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆเลยนะคะ
เลมอนลูกเล็ก เล็กเล็กเล็ก แต่เจ้าช้างมันตัวใหญ่ ใหญ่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 ผึ้งตัวเล็ก เล็กเล็กเล็ก รถบรรทุกคันใหญ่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 หนูตัวเล็ก บ้านหลังใหญ่ ดอกไม้ดอกเล็ก หอคอยอันใหญ่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เล็กเล็กเล็ก แต่ต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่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 และไข่มันเล็ก เล็ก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 รถเมล์คันใหญ่ ใหญ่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 เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด เจ้าหนู ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด บ้าน เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด ดอกไม้ ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุดหอคอย
ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์กันค่ะ ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของทิศทาง ลักษณะ ตำแหน่งที่ตั้งของคน และสิ่งของต่างๆรอบตัวเด็กนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เรื่องการเจริญเติบโต ลำดับแรกนะคะ เด็กทารก ลำดับถัดไปนะคะ วัยเด็กค่ะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็คือ วัยผู้ใหญ่ วัยทำงานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องการบอกตำแหน่ง ด้านหน้า ตรงกลาง ด้านหลังกันค่ะ เรามารู้จักด้านหน้า ด้านหลังกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สัตว์เลี้ยงในฟาร์ม เอ๊ะ เจ้าสัตว์ตัวไหนนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าสุด ใช่แล้วค่ะ แม่วัวนั่นเอง เอ๊ะ แล้วสัตว์ตัวไหนคะ ที่อยู่ด้านหลัง ใช่แล้วค่ะ เจ้าเป็ดน้อยนั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้จักด้านหน้าและด้านหลังกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักตรงกลางกันบ้างค่ะ มีสัตว์อยู่สามตัวนะคะ กำลังต่อแถวเพื่อที่จะเข้าบ้าน มีเจ้าลิง เจ้าแกะ แล้วก็เจ้าวัวค่ะ คุณครูอยากทราบว่าสัตว์ตัวไหนอยู่ตรงกลาง เอ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เจ้าแกะนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ตรงกลาง ต่อไปนะคะ ก็จะมีเจ้ายีราฟ เจ้าช้าง แล้วก็เจ้าหมีค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนอยู่ตรงกลางคะ ว้าว ใช่แล้วค่ะ พี่ช้างนั่นเอง พี่ช้างของเราอยู่ตรงกลางค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จากด้านหน้า ตรงกลาง แล้วก็ด้านหลัง เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ